رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทุกท่านครับ และก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวไทยพุทธและพี่น้องต่างศาสนิกทั่วประเทศกระผมมูฮัมหมัดปิ่นมุขครับ กับวันนี้เรามาสู่นะครับตอนต่อไปของโรคความดันโลหิตสูง พี่น้องครับหลังจากเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยในเรื่องของความเสี่ยง ในการที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูง วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องว่าถ้าเป็นไปแล้วเนี่ยมันจะมีภาวะแทรกซ้อนในโรคอะไรบ้างนะเรามาฟังกัน เมื่อระดับความดันโลหิตสูงขึ้น แล้วก็บางคนเนี่ยมันเป็นมีความดันสูงเฉียบพลันเลย มันทำให้เกิดนะครับความเสียหายกับภาวะในส่วนของแทรกซ้อนนะครับในร่างกายขึ้นมาหลายโรคเลย ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ด้วยสำหรับคนที่มีความดันโลหิตขึ้นมาสูงสูงสูงปิ๊กขึ้นมา หรือมีความดันโลหิตสูงที่เฉียบพลันเนี่ยอันตรายมาก มันจะก่อให้เกิดนะครับไม่ใช่แค่เป็นโรคเบาเป็นโรคแค่ความดันโลหิตสูงแล้ว มันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองนะครับ โรคหลอดเลือดสมองซึ่งมันตีบมันตันนะหัวใจวายอย่างเงี้ยแล้วก็โรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองโหหนักๆทั้งนั้นเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเกี่ยวกับสมองแล้วก็ถึงขั้นหัวใจล้มเหลวได้คือตายได้อะภาษาภาษาชาวบ้านเป็นอัสบาบอะเป็นมันตายได้หลอดเลือดในไตในไตนะหลอดเลือดในไตก็มีนะมันแคบลงอีกหลอดเลือดหลอดเลือดในดวงตาหนาหรือแคบมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดทั้งหมดเลยสำหรับความดันเนี่ยนะฮะนะครับโรคเมตาบอลิกนะครับหรือเราจะเรียกว่าภาวะที่เกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานซึ่งมันมันทำให้เราไม่สามารถเผาเผาผลาญพลังงานได้ดีเลยนี่คือโรคความดันโลหิตสูงซึ่งเราต้องระวังนะแล้วก็สามารถที่จะทำให้กลายเป็นโรคสมองเสื่อมได้ด้วยอัลไซเมอร์เนี่ยจากจุดเริ่มต้นเล็กๆมาจากเบาหวานเบาหวานมาเป็นความดันมันไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งคนหลายๆคนกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะนะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นเรายังไม่ให้ค่าและให้ความสำคัญเรายังให้ค่าความสำคัญกับการกินเยอะไปหน่อยนะครับเมื่อกินมากนะครับโรคก็มากมันนั้นทำไมอิสลามให้ถือศีลอดนะครับแต่อย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวังครับถือศีลอดด้วยกินฮับตุซาด้วยครับน้องใดที่ต้องการกินฮับตุซาทานฮับตุซาหรือต้องการจะจำหน่ายเห็นว่าครับผมโทรผมครับนะที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปดวะบิลลาฮิตอฟิกวะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์